มันตกนะ
ครับนี่ครับหลังจากที่เขาหว่านปุ๋ยเราไปนะครับ ปุ๋ยใบหยกนะครับทำงานเลยนะครับ ดูรากนะครับ ทุกท่านดูนะครับ เป็นไงครับทุกท่าน
ใช่แล้วค่ะ
รากสวยมากนะครับ ทุกท่านรากใหญ่นะครับ นี่
ใจ
ครับ ปุ๋ยเราทำงานจริง ๆนะครับ นี่ครับ
ทำงานสวยมากเลย
ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูฮอร์โมนตอนต่อไปนะครับ อันนี้ปุ๋ยเรานะครับ ใบหยกครับ ใบหยก
ใช่แล้วพ่อ
นี่ครับดูรากครับ ใหญ่จริง ๆครับ ดูครับผมรากเดินดี รากยาวนะครับ ดูครับดูครับพี่น้อง
ตาสวยตา
ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ธันวานะครับ ผมก็ได้นำฮอร์โมนกิ่งทองมาฉีดให้กับแปลง ลุงจิตนะครับ
แม่แล้ว
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ ใช้โดรนฉีดนะครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ตัวน้อยของเราอะครับ ที่ผมเงียบไม่ได้เงียบไปไหนครับ ผมไปลงทุ่งนาช่วยเหลือชาวนาครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมาโด่งดังให้ดู